สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุยพี่น้องจ้าสวัสดีตอน สวยๆพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นมาเถียงเทิงพี่น้องขึ้นมาหาหน่อไม้ หาหน่อไม้อยู่ก่อ หาแกงเที่ยงพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันมันสิมีอยู่บ่ นี่
บ่อยากโลดเลย
คิดอยากหน่อไม้อีกแล้วเนี่ย
คิดนะว่าอยากกินแกงหน่อไม้แซ่บๆจักเทื่อหนึ่งแต่แบบว่าอยากแกงเป็นแหนงนะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคน ตั้งใจทำอิฐนะสิเล่าสู่ฟังว่าความจริงนะอยากมาหาขุดกบ แต่ว่ามาแล้วบ่อยากรอด
มันบ่มีกบ
ยืนก็บ่ได้ ปวดหะ ก็เลยสิมาหาหน่อไม้จ้านี่เฮ้ยเฮาสิโฟกัสแต่ในหน่อไม้เอาเอาเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ
อันนี้เป็นแหนงมันพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้อิหยัง
หน่อไม้บง
ตัวนี้หน่อไม้บงบ่ นี่ไงทุกคน
เห็นอยู่ นี
อันนี้เป็นแหนงหน่อ่ไม้ หน่อมันเขาจะเอาไปเพื่อแล้ว
น่ะ เขามาลักหน่อไม้
นี่ตัวแหนงตัวอยู่ถึง
นี่หน่อไม้ ไปสิ ซูมเข้ามา
นี่
นะมันกำลังเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งแล้วหน่อไม้น่ะมันสิ
เริ่มอึดแล้ว
อืมมันสิออกตาแดงมันเด้อเนาะทุกคน
หน่อมันเริ่มบ่อยากมีแล้วพี่น้อง
แต่ว่ามันถึก
นอกจากว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องเขาเจ้าอันขายปลูกขายมีดอก
นี่ เห็นปะ
แต่ว่าใครว่าตัวนี้มันมีสวนมีพุ่นพี่น้อง
ในนี่นะมันอยู่ส่งอ่ะนั่น มันตรงกับชายคาเถียงเนาะ และน้ำหมอกมันหยาดลงมามันเลยเฮ็ดให้ชุ่มและแหนงมันก็เลยเกิด
แม่น
นี่
นี่ขาง
เดี๋ยวสิ
โอ้ยหน่อมันตัวนั้นมันบ่ใหญ่ซ้ำ
เออเป็นไงเป็นไง เราต้องเอาเครื่องถมมันไว้ให้มันออก
ถ้าแม่นโฮดนะมันออกดูแดงนี่
บ่ยากนะเฮาผัดอยู่กับไอ้นี่เด้เด้
เอาซ้ำเอาได้ พุ่น นั่นไงทุกคน
นี่กำลังแตกเห็นบ่ มันซุ่มซุ่มนะมันซุ่มน้ำหมอกนะแม่ เดี๋ยวสิหักกันเลยนะจ๊ะ จากสิใส่เสียมหรือว่าใส่อะไรซุ่ม นี่ เดี๋ยวอันหนึ่งพี่น้อง สับเอาเลยจ้า อีกบาทหนึ่งเลยเออเฮ้ย ท่านผู้ชมเบิ่งไก่ระวังขีนเข้าตาระวังขีน นี่ พอดีแกงแซ่บซ้ำนี่นะเนาะเฮาสิแกงแบบนี้เลย
ดีกว่าแต่แกงเฟียง
หนานี่นะได้แบบนี้นะคือว่าโชคดีเด้อพี่น้องมันอืด นี่เด้
หน่อไม้มันเริ่มอึดแล้ว
อือฮึ น้ำหมอกยังค้างอยู่เลยเนาะนี่ นี่
อันนี้นั่นตัวนะ
นี่ เดี๋ยวนึง
เดี๋ยวก็เริ่มสิบ่มีแล้วหน่อไม้
นี่
หากินยากแล้ว
ต่อไปนี้เราอาจจะได้ซื้อกินแล้วเนาะถ้าอยากแกงนี่
เหลือแต่หน่อไม้ตัวเขาปลูกขายบัดนี้
โอ้
ฮะคืออยู่เลิกแท้
นี่ นี่เด้แนงมันตั้งพออยู่ อืม นี่
นี่ไง
เรียบร้อยนี่ ได้เปิดออกเครื่องเลย อุ้ยมีหลายอันเลยค่ะแป๊บ
นี่เป็นแค่ลมเนี่ยนี่แต่
นี่หักได้เลยจ้า นี่เดี๋ยวซันแสบบอกไปเป็นคนหักเนาะ นี่ นั่นล่ะ
ดูนะทุกคน นี่ไง
โอเซ
ใช่อีกแล้ว
ซอง ก็ต้อง
นี่ตัวใหญ่มันนี่เอาอยู่
ต้อง เอา
ซับหรือบ่
เออ ในใส
นี่
ว้าย ทำไมลอยเกินหน้าแล้ว ซิมอีกแล้วเว้าทั้งเว้าเว้าทั้งเว้าทั้งซิมเนาะ
อืม มันยังชุ่มอยู่ในดินมัน นี่ดินตัวนี้มันยังเปียก
มันอันนั้นดีมันน้ำหมอกลงเวลาหน่อไม้เกิดนะพี่น้องมันมีน้ำในโตมันเนาะมันสิหยาดแล้วมันก็สิสุ่ม
อะไรบ่
เอาเลยจ้ะซับเลย เออเซ่โอ้
อืม
นั่นแหละ
นี่ไงทุกคนโหไงเลย
อุ้ยเลิศได้อันบักใหญ่นึง
ตัวนี้พอดี
มันเหลือตาเขาซื่อๆย้อนว่าเขาเอาเอาเพื่องโปกไว้เนาะอันนี้ไม้ใจห่มให้
ตัวนี้มันใหญ่ใหญ่พอดี
โอเค
ว้าว
<coughs> เคลียร์เบิ่งตามเพื่องนอนเบิดแล้ว แล้วเวลาเขาหาแล้วเขาก็เสียเพื่องถมไว้ หนาแรงนี่นะพี่น้อง คือแบบว่าเขาเจ้ามาหาขุดหากลนี่นะเห็นหน่อไม้ในใช้เขาก็คือสิหาเลยเนาะ
นี่ตัว
ยามนายังว่าอันเขาหูว่าเขาหวง
ยามหน้าน่ะมันบ่อืดแถวใดก็มีแถวก่อแถว
แต่บัดนี้ยามแล้งมันหากินแบบธรรมศาสตร์เนาะของไผเขาก็หาไปเลย
แม่น มันเบิดแล้วบัด
หาตามหัวตามสวนเขาเจ้าแบบสิ
ไผพ้อก็คือผู้นั้นเอาโลด
เพราะว่าผู้เจ้าเขาบ่ได้อยู่เถียงเด้ยามนี้ผู้เจ้าเมื่อบ้านเบิดเนาะ
จากคนที่เขาเจ้าบ่กินหน่อไม้อัน หน่อไม้ไทบ้านเขาเจ้ายังกินแล้วซุมื้อ
แม่นทมดีๆเออ
เพราะ เพราะแต่ว่ามันมี
นี่นี่แป๊บเห็นอีกแล้วอันนึง
ไส
ต้องยัดเพื่องเขาในเหงามันที่ปนเขาเคยปกเห็นบ่ เออนั่นแหละงัดทั้งนั้นแหละ
นี่ตัวนี้มันธรรมดา
นี่ดี มันกำลังแตก
อืม
มันแตกจากบนเฮาซับหน่อมันนะเนาะเอา
กำลังออก แต่ว่ามันต้องปกไว้
ผัดมัว ปกไว้แล้วยามใดสิได้มาหา
พู้นแหล้วบัดยามอยากอีกพู้นแหล้ว บ่ได้กินแต่เฮิงเลย
เนาะโดนแล้วบ่ได้กินแกงหน่อไม้หลายมื้อ
ก็ได้อีกบัด
ค้างแล้วช่วงมาเบิ่งคักแล้ว
บ่มีครับ ถ้าบ่เข้าสวนใหญ่
กระตานะเอามาหักตั้งไว้อยู่นอกเนาะคิดว่ายันมันบ่มีเลยเข้ามาส่องมันก่อน ไปยัง
นี่ก็ได้อยู่นะทุกคน
เด จ้าเอพอแล้วจ้า นี่ดี เหลือรอดเนาะ นี่ดิ นี่ เพื่อสิพ่อย่างจนหอบน้องพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ห้อยเขาหัก โอ้มันกำลังแตกเนาะแต่ว่ามันอันน่ะ มันฝนบ่ตกเลยซ้อนคิดว่ามันน่าสิบ่ใหญ่มันเกิดมามันน่าสิแบบว่ากระดันเนาะอันนี้ค่ะ เบิ่งแหน่ ดินมันแข็งมันแตกคือมาอยู่มายะอยู่ แต่ว่าตัวนี้ตัวที่เฮาหักเนาะ มันก็อยากออกอยู่แต่ว่าฝนบ่ห้ามมัน หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องสังเกตเบิ่ง มันเหลือแต่ทุ่งนาที่ว่างเปล่าเนาะเป็นทุ่งนาที่มีแต่ต่อเพือง มันวังเวงมากเลยมันเป็นตาย่านปะคะ ลมพัดไปตองแถวปลายนะมาสองคนนี่ย่านนะ เนาะ ผู้ พามาเลาะหัวไห่ไปนาเนาะหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบรรยากาศเป็นเป็นตาย่านปะคัก
ไว้ทุ่งนาที่ว่างเปล่า
อืม มาขออันนี้มันก็บ่อยากเป็นไปได้จังหมากอยู่
บางหนึ่งมันคือบางเหลียว
เบิดแล้ว
เบิ่งนะ
ปะปะ
มองบ่เห็นจ้ะพี่น้อง บ่เป็นเอาปะปะเอา
มันเป็นป่า <coughs> หน้าติด ป่าหัวหน้าหะนะเบิ่งตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆจ้าพี่น้องพุ่น
ไป
บ่ย่านอย่ามาสอนนะ มันแมงบงนะเฮ้ยเนาะ
ยากสำหรับพวกอ้วน
โหฝนตกแห้งๆกับใครเนี่ยจังสิบ่ได้ฮดผัก
บ่ตกห้าวบ่ทำ
พายุเข้าหรือยังไง
อันนี้เนี่ย
เอาคือมีฝนจ้ะ เดี๋ยวสิขึ้นเมื่อแหละพี่น้องเนาะไม่ก็ได้อยู่ได้แต่ว่าเฮาได้เท่าไหร่วะ พันขี่รถลงมา
เอาหนึ่ง
นี่แต่ว่าลูกสาวเจเล่เนาะหรือว่าสาวรักนะเพิ่นโทรมาบอกสวรรค์แล้วว่าเพิ่นหาออกมาแต่บ้านตอนนี้มาถาสวรรค์อยู่เทียงเนาะไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งว่านางหาออกมาได้หลายบ่
เดี๋ยวมาตื่มกัน
แม่น เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิให้ สาวรักแกงหน่อไม้สู่กินเนาะ เพิ่นมาถาสวรรค์อยู่เถียง บ่ค่อยได้พ้อกันพี่น้องหลายคนก็ยังถามอยู่ เดี๋ยวเฮาสิไปสัมภาษณ์เราอยู่เถียงปะปะเมื่อฝนกำลังลงปล่อยๆ ตะดือขึ้นมาฮอดเที่ยงแล้วจ้าพี่น้องเนาะ แปลกใจบ่ล่ะจ้าว่าสวรรค์บ่แป๊บนั้นไปหาได้กำหนึ่งเนาะแต่ว่าพอขึ้นมาฮอดเรือนเพราะว่าเห็นหน่อไม้เต็มกระโตกอยู่ สาวลักเพิ่นหาออกมาถาสวรรค์เนาะหาออกมาแต่บ้านนี่ เพราะว่าก่ออยู่เรือนเพิ่นน่ะก็มีก่อหน่อไม้คือกันพี่น้องหน่อไม้อันนี้แหละหน่อไม้ที่เราหาออกมาหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ แต่ว่าอยู่เรือนกับอีแม่เฒ่านั่น เราก็อยู่สองคนเราก็บ่แกงแล้วเนาะก็เลยหาออกมาสู่เอื้อยแกงจ้ามื้อนี้นางสิมาแกงหน่อไม้สู่กิน กินอยู่บ้านแล้วมันกินคนเดียวเนาะอยู่กับแม่ใหญ่อยู่กับคุณยาย แล้วก็บ่มักกินคือเฮาแหละเพราะว่าอันนี้ก็วัยรุ่นเนาะกินจอบๆแจ๊บๆก็ต้องเป็นเฮาแล้วล่ะ ตอนนี้กำลังพากันแกะหน่อไม้อยู่เนาะ นี่ ฝนก็ตกพอผล นี่เด้ หน่อไม้นี่มีแต่อันใหญ่ๆเนาะเป็นตาอ่อนซ้อนบักคักนี่ แต่กี้คิดว่าสิเอาแต่แหนงมันแต่ว่าคันเฮาสิปะไว้ยามนี่มันก็สิเป็นไม้เสียดายซื่อๆเนาะตัดมาแกงให้ละดี ในขณะนี้นะ ฝนกำลังตก ปรอยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิขออนุญาตแกะหน่อไม้แป๊บหนึ่งเฮาบ่มีขาจ้าบ่แป๊บก็บ่อยู่ เฮาสิถ่ายตั้งแต่ตอนหาเนาะ ตอนหาแล้วก็ตอนแกะก็คือนี่นั่งตะหมอบตอบขาบักงามๆหนึ่งโอ้ยคือผู้หูแท้อีหล่า <laughs> หลายคนก็ยังอยากรู้อยู่เนาะว่าลูกสาวเจ๊แหล่อะ เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ว่าสิตอบเพิ่นแหน่นางเจ้านางเรียนอยู่
บ่ออกแล้ว
นางออกแล้วจ้า เรียนแต่ปีที่แล้วเนาะปีนี้ก็คือบ่ได้เรียนต่อเพราะว่าบ้านเฮาน่ะก็ส่ำนั่นแหละ เรียนไปก็ เรียนซื่อๆนะแหม
เรียนจบมาก็
คือเรียนจบมาก็บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะมันก็ต้องได้เฮ็ดนาคือเก่าก็คือ เรียนแบบว่าอ่านได้เขียนเป็นก็พอ พอไปหั้นไปนี่มาได้บ้านเฮามันคิดส่ำนี้ได้ เว้าหยังหลายก็บ่ได้รู้รู้กันอยู่พี่น้องเนาะประมาณนั้นแหละอืม เดี๋ยวขอแกะหน่อไม้แป๊บหนึ่ง มื้อนี้เราสิแกงแบบแซ่บๆเลยจ้า
หน่อไม้ที่หามาพี่น้อง
ว่าสิให้เขาแกงให้กิน
ได้เวลาแกงเที่ยงแล้ว
ได้แกงกินเองคือเก่า
แสงไฟแกง
เดี๋ยวเสียดังหลักแกง
นางผัดบกแกงทางนี้จ้ะ
นางผัดว่าคันแกงแล้วสิได้ถอกลงตารางแล้วแกงบ่แซ่บแล้วว่ะ เสียดายหน่อไม้พี่น้อง สรุปก็คือแกงเองคือเก่าจ้า
ก็ต้องจำเป็นได้แกงเองพี่น้อง
เบาแป๊บเพิ่นอยากแซ่บๆก็ต้องสวรรค์แล้ว
เราก็คือดอกพี่น้องเอ้ยมาคิดตัว
เฮ้ยแต่ละเทื่อมีแต่สัตว์เห็ดกินนะเว้ย
นั่นบ่
เบิ่งหน้าตาแบบซึ
เฮ็ดแล้วตีบ่ได้
ไก่สิเบิดละ
บ่หวานก็เค็มสองอย่าง
ฉันมันต้องหวานอยู่แล้ว
เฉพาะจังหวะหน้าไข่อึ้งลึง กินแต่หวานหลายพี่น้อง
กำลังโซ่แล้วตอนนี้นะ
มันบ่ได้ดี
ไก่สิได้ใส่สโลมแล้ว
มันบ่ได้ดีปานใดกินแต่หวานหลาย
บ่ได้กินห่างกันกินแกงทำไมบ่ได้กินหวานแต่
หากชิมเบิ่งแล้วบ่รู้มันสิแซ่บบ่ แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราใส่ผักคะแยงแล้วพี่น้อง
มันออก แบบเผ็ดๆหวานๆ
บอกแล้วว่าเฮ็ดนะ
แซ่บเสียเดี๋ยว
บ่หวานก็บ่หวานก็เค็มเบิดสองอย่างนี่แหละชิมเบิ่งใหม่ดู
ใส่ผักขะแยงลงไปแล้วมันอาจสิขมก็ได้นะ
ให้มันสุกซะก่อน
มันหอมแล้ว
เป็นอะไรแซ่บ
อืมแซ่บ
อืมนะแซ่บ <laughs> แซ่บ
เอาถ้วยมา ตะดื้อตะดื้อตะดื้อ
แซ่บบ่ใส่แซ่บอยู่
มันละกินซะ
ว้าย
<laughs>
มันอยากก่อกวนเฮาได้ทำเอ้ยเอ้ยอยากเหยียบคน ตั้งแต่แก่งคุณนะ เมื่อนี้เพิ่นอยากป่วนใด
ซ้ำเบิ่งแล้วนะเสื้อฮาโลด
เดี๋ยวเราสิให้เบิ่ง
โอ้เตียงหักแน่นอนขนาดนี้นะ
เฮ้ยเบิ่งหน้าตาแน่
นี
เป็นตาแซ่บบักคักบ่
่ ปอดพี่น้อง
มันแบบเป็นหนอเป็นแหนงบักคักนะ
หอมกิ๊บ
แกงแล้วก็เอามาสู่เด็กๆค่ะก็มาตรงเฮียนมากินข้าวอยู่บ้านสบายดีอีกห้องนึงเด้อบ่ได้กินข้าวอีแม่เฒ่ามามา แกงหน่อไม้จ้า ลงมือเลยเฮ้ย
เพิ่นไปเอาซีนมาใส่อีกแล้ว
มาเด้อแบบจัก เอามาแต่นาติบหน่อย
มาแล้ว
เอามาแต่หน้า
คือมาแม่กินแบบ
กินนั่นเลยแซ่บ
อันนี้คือมีหนึ่งมันมันที่เราคุณว่าเนี่ยอันนี้หวานหวานค่ะ
กำลังไปแบบท
เจ้าใส่แซ่บอยู่ นั่นชิมอนแซ่บอยู่
บางห้ามยังงือหัว
ชิมอนแซ่บอยู่ บ่แซ่บผมบ่แซ่บตอบดีๆ
ยังทันได้กินซ้ำเอาใหม่ดูลูก
แซ่บอยู่ชิมอน นั่น พอนใส่แซ่บอยู่ นั่น
บ่ได้บังคับใดนะแซ่บอยู่หลัก
เออแซ่บ
พี่น้องคลิปเด็กเออสิเป็นฮ่าฮ่าเนี่ยเนาะกับสไตล์นางปกติทอนก็เป็นคนมันอยู่แล้ว
น่ะถามหาผู้แกงโลดแซ่บอยู่
เอ้ย อะไร
แซ่บบ่อ่าแซ่บ <laughs>
ถามหาคนแก่มันคือตกใจว่ามันลูก แซ่บอะไรอยู่
พอไอ้นี่แกงคนใส่
น่าดู อย่าไปเชื่อมันเลยค่ะบ่มีบวกชนกัน
ข้อยเป็นคนแกงคักแน่
อืมมาดู หนูก็ชิ้นจ้ะมันดูเบิดเอาวางเบิด
กินกินกิน
ตั้งเบิด
ตั้งมันสิบ่นั่น กินโลด
มันจะเป็นยังเอามันถ่ายกล้องหนาได้อยู่ มาเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อจ้าข้าวเที่ยงข้าวบ่ายพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมื้อนี้มากินข้าวกับอีแม่เฒ่าเนาะคุณยายบ่แปบโดนๆเถื่อสิได้ข้าวมากิน
ข้าวเด้อพี่น้องอุ้ย
หุ้ยยังเตียงหักบ่เฮ้ย
อุ้ย
บักไงคือละอันเตียงยังหัก
กูจะพอ
อย่าโยมแห้งไรพี่น้องเอ้ยเตียงเป็ด
พอจะได้กู
แม่มันหักบ่
มันดัก
บ่
โอ้ยชด
เออก้อนมักหินแตก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
คันมันลง
นั่งห้าคนน่ะ
คันมันลงเดี๋ยวกูจะพอ
ก่อนมาหินห้องเตียง
เก้าขึ้นมามันครับผม
กูเฮ็ดได้สิได้กินแต่กูยันเตียง
โอ้
ขึ้นมาแล้วนะ
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยยันเตียงหักพี่น้อง
ไผไผบ่เคยนั่งเตียงหักบ่ฮู้ดอกอีแม่เฒ่าบ่กล้าอีกนั่งนำเลยลูกหลานก็มีแต่ผู้ใหญ่ๆมาเด้อนะ
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้หนึ่งมันพี่น้อง
แกงหน่อไม้บ่ใส่ยะนางเออสองคนน่ะบังกันดีวะเนาะ
ไป
ไอ้บักคำรักยำหายเลยพี่เออ บักคำยำมา ไอ้แปมยำมาอีกบ่ให้มันเห็นเนาะอีแม่เฒ่าจะอย่ายำมานั่งครบโต๊ะนั่งลูก
น้ำไหล
โอเคจะกินเลยค่ะ แม่ซีมดูเสียบเสียบอยู่นี่
แค่หนึ่งมันนะอยู่บักเขา มาแต่ปลูกผักอะไรเนี่ยพี่น้องเอ้ยมาแต่ปลูกผักปลูกหญ้า
คุณยายก็ไปปลูกผักคือกันนะ
เอาพี่คนใดจังนานคือ
อีแม่เราเศร้า
กูจ้องว่าอยากเอาออกไปอีงานเนาะสักอย่างเนาะ
พักยัง
ผักบัว
เราปลูก
หัวผักบัว
เราปลูกอะไรแล้ว
มันปลูกหลายแล้ว
อืม
ถ้าพ่อเลย
เราแบบ อืม หยุดอะไรวะ
มันจัน
แล้วเขาเขา อารมณ์หน่อย
มุ้ยให้หมักมาบวชบ่ แต่อีเนาะ
คืออยู่เงินบอก ออกละ
อิ่มละ
กูแล้วว่ามึงแล้วเลยเสือคือว่าเอาไปให้แม่ห้อนเนาะว่าเหมาะมันขึ้นแล้ว
ยิ้มไม่ได้มาเลย
ไปเก็บข้ามกับสุกุ
ไปเอาจอกเรื่องนั้นปะ
จอกอยู่ในเงินมา
เดี๋ยวหน่อยกินข้าวไปแล้วโยกหนึ่งเนาะซ้อนเขามาเกือบบ่ทัน ก็ไม่เด็กๆไปโรงเรียนป่า
เงี้ยไหมครับ
เกี่ยวกับไข่
ต้มไข่
ต้มไข่ไป
<coughs> ต้มไข่ปีกบ
ก็บอกที่รักว่า ให้กินให้เขาแล้วกูอยากเล่นไปปลูกผักน้ำเขา
เขาขายงัวบะ
ว่าเขาบอกเชิญอย่าลูกบักตื้อมันตาย
งัวหน่อย
ว่าแม่ใหญ่นะ
อ๋อ
ว่าลูกมันนะเขาไม่ได้ขายกระปุกมัน ว่า
มันตายสองกลมบ่
ขาพื้น ขาอะไรมันลึกบอก เขาพูดเนาะ
กะกระเทาะ
ไก่ทั้งแม่ทั้งลูกบ่เกิด
อืม แล้วเขาบ่ให้กินบ่เด็กหน่อย
เออ ผู้บ่ทันได้ลูกได้ผัวนะ
นั่นเห็นบ่บ้านเฮาน่ะถือได้พี่น้องเนาะงัวตายท้องกลมแบบว่า มันกำลังสิได้ลูก และลูกมันออกบ่ได้มันคลอดเองบ่ได้แล้วเอาหมอมาดึงแต่ว่าก็ออกบ่ได้แล้วมันตาย แม่ก็ตาย แล้วบัดนี้เด็กน้อยเด็กเล็กนี่เขาบ่ให้กินแต่คันผู้ชายน่ะกินได้อยู่
ผู้ชายคือเขาห้ามกินได้เขาแป๊บ
รู้สึกว่าลูก
ก็เคย
รู้สึกว่าลูกเบาๆเนาะผู้หญิงนี่อันย้านเป็นคืองัวหั้นนะเขาเลย
เคยเป็นหยัง
เอ้า
บ่ให้กิน
คือกันกับเรากินอิหยังก็มักพร้าวนะเขาบ่ให้กิน
อันที่มันมีเจ้ามัน
อืม
ว่าดากออกว่าติ
อืม
เป็นหยัง
แท้บ่ได้เป็นหยังเด้อ
เขาตัวเล็กน้อย
อืม ไตไก่
อืม
ใกล้ๆกับมันปึกมันนาเขาเจ้าอะ
สมัยก่อนน่ะกินไตไก่ก็บ่ได้บอกว่า
เราบอกกินเลย
กินไตไก่นะใจปึกใจหนาบ่แล้วเขาตอบว่าผู้เฒ่านั้นมาตัวกินไตไก่
น่ะ ไปสิตัวเนาะ
จุดไทยดาวบุเท่า
ไปสิได้ตัวได้ดื้อ
อาลีได้ซุมื้อนี้มันบ่เกี่ยว เนาะ
พอจะขาลงเหมือน ปอก
ตีนไก่คือกันพี่น้องเพิ่นบ่ให้กินว่าเขียนหนังสือบ่งาม ว่าคือไก่เขี้ย
มันมันยุมไว้
ใกล้ใกล้เสื้อแล้วประกำงาม
แค่หยังสิไก่น่ะแซ่บ น่าแซ่บๆผู้สาวตัว
คือเผ็ดแต่สูแกงหน่อไม้
เผ็ดบ่
เอาไปยัง
อืม เอาใจคนใช้เอาใจชิมอนแต่เก่าชิมอนหมักนั่นนี่เนาะ
นึกว่าสิตัดให้บักแป๊บก็บ่มีน้ำค้าง มันสุกุก็บ่ได้ดำเลยมันมีข้ามน้ำค้างอัน บ่ดำน่ะไปซื้อมาซื้อ
เดี๋ยวจะไปหาให้กูโดนค่ะ
มันจะไปให้แล้วเนาะบ่ ปากเขียวก็เอาเมื่อมื้ออันนั้นก็บ่อยาก เมื่อแม่เขาตัก ให้เจาะเนาะ
ยืมมาหามัน อิ่มแล้วจ้า
โอ้ย
นางหลายคนพร้อมกันบ่ได้พี่น้องบางคนก็ยืนกินนะ บางคนก็นั่งยันเตียงหักได้บ่แม่นอีหยังมันเซโอเคเนาะมาฮอดนี้กัน
อย่างมันเซ่หรอ
สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อบัดนี้กะ ขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวันเด้อเนาะขอบคุณทุกๆคำแนะนำ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ขอบใจที่เบิ่งโฆษณาให้เด้อไปแล้วสบายดี
สวัสดี
ทำเนี่ยมาสวยแคมหุบหนึ่งสอง
เฮ็ด